สินค้าที่แปะลิ้งก์แล้วได้ค่าคอมมิชชั่นดีที่สุดเลยก็คือ สินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามเครื่องสำอางนั่นเองนะครับผมก็เลยไปโฟกัสแต่กลุ่มเครื่องสำอางนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่ได้ไปแปะลิงก์ตามเพจตามกลุ่มแล้วนะครับเพราะว่าคนแปะค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยมาทำเพจทำกลุ่มของตัวเองดีกว่านะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราจะหากลุ่มเป้าหมายยังไงนะครับอย่างผมเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าผมชอบเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะครับซึ่งผมก็สร้างเฟซเฟซหลุมนะเฟซหลุมเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับเอา เอ ไอ มาทำเป็นรูปหน้าผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเม้นตามกลุ่มตามเพจนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ลองไป test ดูนะครับว่าเราชอบสินค้าแนวแนวไหนนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับบางทีเราไปเข้ากลุ่มที่คนไม่มีกำลังซื้อนะครับเราอาจจะได้คลิกเยอะแต่ว่ารายได้เราอาจจะน้อย แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มหรือว่าในเพจที่มีกำลังซื้อสูงนะครับอย่างเช่นผู้หญิงนะครับหรือว่าคนเดินป่านะครับคนเดินป่าเนี่ยอุปกรณ์เดินป่าเนี่ยแพงมากนะครับราคาคอมดีมากคลิกน้อยแต่ค่าคอมดีมากนะครับความสวยความงามนะครับพวกนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าจะต้องสวยนะครับยังไงก็มีกำลังซื้อสูงแม่และเด็กนะครับยุคนี้เนี่ยพ่อแม่เปย์ลูกสุดๆเพราะว่าคนไม่ค่อยมีลูกกันแล้วนะครับส่วนคนที่มีลูกเนี่ยก็จัดเต็มครับดังนั้นเนี่ยสามกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ผมมองว่ามีกำลังซื้อสูงนั่นเองซึ่งเราก็ไม่ต้องเน้นคลิกเยอะแต่ว่าคลิกแล้วก็ได้ค่าคอมสูงนั่นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์นะครับ